สวัสดีจ้า
หวัดดีค่ะพบกันตอนทานข้าว มันบ่เป็นเที่ยงหรือมันบ่ายแล้วจ้า จักยากหยังหญิงแจวนะพี่น้องเอ้ยแต่ละมือ
มากินข้าว
มากินข้าวน้ำกันจ้า
เที่ยงแม่นบ่ ข้าวเที่ยงเฮาหรือข้าวเช้าเฮาเนี่ย
แล้วแรงรถ เพราะว่ามื้อเช้าปอกแป๊กปอกแป๊กลากล้าวผ่าจนปูนขาวเบิด
เนาะ แล้วคิดว่าสิออกจากบ้านบ่ได้เด้มื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย พอดีออกไปเลาะมาแล้ว ออกไปเลาะพอดีมาน
เห็นชี้กายไปเนี่ยเอ้า อีนางนี่มันคือบ่เหลือมาทางบ้านใหญ่จักเทียนเป็นหยังวะ
บ่เดียวเบิ่งคันคันบ่รู้ว่าบ่มีผู้อยู่บ่เดียวเบิ่งดอก
อื้อ ล้าวผ้าอยู่ทางหัวทางซ้ำ
บ่รู้ว่าภาพสิเอาไปบ่เอาไปบ่
วายถ้าคนบ่อยู่สมาสิตากผ้าแม่
ผอเพิ่น
ไปมื้ออื่นจักสิเวลาเท่าใด
ผอโรงเรียนเอ่อพ่อเพชรวิทยาคารพ่อ เราโทรมาแล้วว่าให้เอาเลขไปส่งประมาณ เอ่อ เราสิอยู่โรง
กดบ่มือให้อยู่
เราสิลงอยู่โรงเรียน
เห็นล้อดอ ล้อดอกลับมานี่
เราสิเราสิอยู่โรงเรียนแค่ชั่วโมงเดียวว่าซั่นบอกซั่นฉันอยู่ลาดเป็ดแหมอยู่บ้านบัวแหม ให้ฉัน
เธอพาเอาบึ้งเลยติ
ฉันจวดเลย <laughs> วันนี้ เอา
ล้อดอต้วนต้านต้วนต้านอยู่ขนของ
วันนี้เพิ่นถามเพิ่นถามว่า อยู่ไสวางหันอยู่ไสบอกว่าอยู่บ้านบัวอยู่ลาดเป็ดเพิ่นว่าป๊าดขับรถ
บิดรถเนาะ
ขับรถจังได๋ซั่นละว่าให้ซั่น
ห่อเอา
เอาทางย่านบ่ทันเนาะหันว่าสิดอก
ห่อเอา ได้จักพันบัดนี้
ได้สองได้สองพันกว่าเราผู้เดียวนะ
ป๊าด เราคือสิถือกี่ดอกเนาะ
แม่นเราเคยถึงนำเราซื้อที่ดีดอก เราชัวร์พร้อม
มาอยู่ใหม่เนาะ
อยู่มาจังไดโดนแล้ว
จ้ะ
หลายปีแล้วตั้งแต่รุ่น
รุ่นจากรุ่นลูกเจ้าของอยู่แล้วบ่ทันมา
รุ่นแฟน แฟนบักไอ้ตั้มนั่นก็ก็ได้สอนเราไหมได้สอนไหม
อืม
มาพี่น้องมากินน้ำกัน
ผัดผักซื่อๆดอก
ผัดผักใส่วุ้นเส้น
เส้นหยังก็เลยบ่เสียก็เลยเสียดายมื้อประหลัดมา ก็เลยเอาผักบุ้งเราให้ซอยเราก็เลยซอยกำนึงก็เลยเห็นผักก็เลยเอารวมกันเลย นั่นหลาย ลำไยคนละเจ้าเด้อจ้ามื้อเนี่ยก็ของยาคือกัน
อืม
ยาสองหลังติดกัน ประชันกัน ของยาแรกน่ะแซ่บของยาที่สองน่ะไหนหลาย
ไหนย่อยว่าติ
<laughs> อืมไหนไง
อันแรกนั่นอันอันไหนน้อยนวล
แม่ นวลหลาย
แล้วมันเป็นน้ำพร้อมอัน
อันอันอันของยานี่ยาคือยายน้องปื้มค่ะอ่ายายเด็กน้อยข้างบ้านเนี่ย แม่เขาเนี่ยเป็นหลานน้องปื้มเป็นเหลนเนาะ เป็นเหลนเราบ่อยู่ซ้ำมือเนี่ยเราไปยามลูกชาย
หน่อไม้ต้ม กับแจ่วบักพริกดิบ
บ้านพวกพี่เอิ้นหน่อไม้เสริมบ้านนี้เอิ้นหน่อไม้ต้มเนาะ
หน่อไม้หยังเกาะ
บ้านพวกพี่เอิ้นเสริมหน่อไม้
เสิร์ฟหน่อไม้แบบใด
เสริมเป็นหน่อใส่หม้อน่ะ ใส่หม้อหนึ่งใส่หม้อต้มน่ะอันนี้เพิ่นเอิ้นต้มหน่อไม้พี่กับบ้านพี่ก็เอิ้นเสริมพี่ก็ว่าเสริมหน่อไม้นำ
อืม
คือเพิ่นเอิ้นบ้านนี้เอิ้นเยียนบักเขียพี่ก็เอิ้นซุปบักเขียเนี่ยซุปบักเขียซุปเห็ดจังซี่
อ๋อซุปมันเป็นภาษาไทยแต่ว่าเฮียนบักเขียมันเป็นภาษาของบ้านนอกบ้าน
จักแล้วบ้านพวกพี่เอิ้นแต่ซุปเห็ด ซุปเห็ด ซุปเห็ดซุปหน่อไม้ส้มไปจังซี่เห็นเด็กตีมซุปหน่อไม้ส้มอยู่มื้อเช้านี่ไปถามข่าวเพิ่นนะมื้อเช้าน่ะ
ๆอืม มันเป็นภาษาของพื้นบ้านของอีหยังบ้านนอกบ้านนาเฮาเนี่ย
เอาออกตั้งมาครึ่งหนึ่งเสียดายนะ
แต่ซุปนั้นเป็นภาษาไทยเด้ภาษาภาคกลางเด้ซุปมะเขือซุปหน่อไม้ซุปอีหยังจั่งซี้
น้องนางน้องนางสวีเดนมากินข้าวจ้าแซ่บหลายทุเรียนนั่นน่ะยังอยากกินอีกอยู่น้องนางเอ้ยบักทุเรียนสวีเดนนี่ยังมาแซ่บกว่าบ้านพวกพี่แท้แซ่บคักแซ่บแน่ทุเรียนสวีเดนแซ่บเป็นไห้บักทุเรียนบ้านไผ่ก็ขมอำลำ
เดี๋ยวมื้อแลงยายมนต์สิให้เบิ่งยายแจ๋วเต้นประชันกันกับหมอลำเปิด
หมอลำชุดแดง
เปิดหมวก อยู่ตลาดนัดแม่พี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
เบิดตั้งจากบาทซื้อของใส่
สู้กันว่าซั่น
ซื้อของใส่อยู่โลตัสน่ะขนาดบ่เอาครบก็ยังเบิดหลายเอาอย่างละแนวหน่อยๆไงน้ำมันหอยก็เบิดซอสก็เบิดผงชูรสก็ห่อใหญ่เลยได้มาเทใส่กระปุกให้มันเต็ม
หน่อไม้สดๆค่ะหวานหวานจุ้ย
เดี๋ยวเพิ่นตัดให้เนี่ยหัวอยู่ติดโรงเรียนน่ะ
ๆอ๋อ
เพิ่นตัดให้
แต่พอมันแซ่บแล้วมันตัดออกมาจากต้นแล้วมัน
อืมต้มเลย
เอามาต้มเลย
ปลาลัดเอาไปหานอพอละปลาลัดเตยเอาไปใช้ภูมิน่ะ
อืม
แม่ต้มแล้วหัวได้กินเนี่ย
แล้วก็เอามาจิ้มกับ
แก้วพริกดิบจ้าหน่วยแดงบ่มีมีแต่หน่วยเขียวเมื่อวานมาเพิ่นเอามาขายอีกถุงหนึ่งของยายเนี่ยข้างบ้านไอ้จ้อยน่ะเราเฮ็ดถุงละสิบบาท
แจ่วบักพริกดิบ ใส่กะปิข้างๆเนี่ยสิแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเข้ากันหลาย
ปกติเจ้าของ
ทั้งทั้งแซ่บทั้งนัวจ้ะ
ใส่ซ้อนขวใส่น้ำล่ะกะปิหาบ่เห็นเหมือนเลยบ่ได้ใส่บัดเมียนตู้เย็นเราเห็นก็รับ
ตาสิหลับ
มะละกอสุกข้างรั้วหญิงแจ๋วค่ะ
มะฮุง
บักฮุงมันสุก
บักฮุง
ต้นเดียวกินกับบ่ทันเนาะ
บักฮุงเหิมพี่น้อง
พี่สิได้บุญอยู่เด้ตอนหน่วยแรกๆแรกๆแรกๆขึ้นมาต่ำๆน่ะออกไปวัดป่าพุ่น
เด้อ
อืมหลวงพ่อได้กินหน่วยกกหน่วยเขานามหา
บักฮุงเหิมพี่น้อง เส้นมันก็แข็งโพดเนาะเห็นว่าก็ได้
ถึงในตู้เย็น
โอ้ย
แล้วมาถิ่มปอกจนมาดับไฟแล้วปิดแก๊สแล้วแต่ค่อยขึ้นปอก เอ้าเสร็จยังอยู่หน่อยนึงอยู่ด้วยวะ กว่าสิเหยาะน้ำเนี่ยว่าน้องปื้มอยู่บัดโทรไปแล้ว เขากินข้าวเจ้าเขามาเอาน้ำมันนี่ส่ง ปื้มอยู่อันน้องแกพะนะว่าน่ะ ไปตะเหิงไปมื้อเช้านี่พะนะว่า ก็สิเตรียมผ้าเสียผ้าห่มไปน้ำผืนหนึ่ง อยู่พุ่นมันบ่มีผู้ดูแล
ไปนอนจากมื้อ
นอนวันอาทิตย์ตื่นขึ้นก็ไปขอนแก่น ไปขอนแก่นกลับมาก็มานอนอยู่บ้านไผ่อีกตื่นเช้าเป็นวันอังคารก็ไปโรงพยาบาลสิรินธรข้างโรงพักบ้านแฮดที่ประโยชน์อยู่น่ะ
อืม
เราได้ยาแล้วก็กลับมานอนบ้านอีกตื่นเช้าไปตลาดซื้อแนวมาเฮ็ดไปวัดให้แม่กับอีพ่อ
อืม
กับเอี้ยกับน้องน้องซ้ายน้องสาว
อืม
น้องซ้ายสอง น้องสาวหนึ่งพี่สาวหนึ่ง แม่อีกพ่ออีกเด้ คันลูกไปบ้านสิต้องเฮ็ดกับข้าวไป เพิ่นเคย กินน้ำเพิ่นก็สิท่าตัวมน แล้วปลัดปิมก็ปลดเกษียณแล้วหมู่เจ้าของก็อยู่ติดกับบ้าน ปานใดสิมา ไปลอกตามาแต่ โคราชแล้ว ปลดเกษียณแล้วเขาเป็นปลัดผู้หญิง เพื่อนกันถ้าบ่สละให้น้องโอ้ยพี่ก็สิเป็นนายให้เขาล่ะเนาะมนเนาะเฮาสิได้พ้อกันบ่ล่ะหึ
น้องแม่สด
คันเป็นนายอะเนาะ
พ่อคือเก่าล่ะ สายนินสายแหนนสาย ชะตาฟ้าลิขิตเพิ่นยังว่าอั่นเดะ
ก็เลยตามหา ตามหาแบบนี้มานานแล้ว
อยู่ไกลปานใดก็ต้องพ้อกัน
ข้าว กินแต่ข้าว ไปวัดแล้วเป็นด็อกเตอร์โอ้ยสมมาเกิดรุ่นเดียวกันแต่ตามหามาโดนผู้ชายแบบนี้ ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ไม่เจ้าชู้ <laughs> แม่ตามหามาละลุนแล้ว
พ้อบ่หินะ
บ่พอมันรุ่นน้องเบน <laughs> ก็เลยแซว
บ่มีดอก
ก็เลยแซวแล้วว่าอ่าท่านด็อกเตอร์ถ้ารุ่นแม่เนี่ยเธอไม่รอดแม่นะก็เลยวางสิเนาะ
มันมีแต่ใน ละคร
เราบ่กิน
ชีวิตชีวิตจริงไม่มีหรอก
ก็เรานี่แหละคนแรกอ่ะไม่ดื่มไม่กินไม่สูบ ทำแต่งานทำแต่ทำงานแล้วทำบุญไปตลาดสองไม้สองมือตัวฮอดห้องเจ้าของเนี่ย เหลือถุงเดียว
อืม
ให้ จะคนนี่หยังจะอยากพาเบิ่งในใจนะ มันคือเพลงเพลงแมนมันนี่วันลองแท้
ให้แล้วมีความสุขแม่นบ่
เจ้าของว่าเนี่ย เรามีความสุขได้บ่ ศาลพระภูมิมันเก่าเนี่ยอยู่หม้องนี้เห็นบ่สีฟ้าของใหญ่นะเรามาบ้านใหญ่ที่แรกนะเป็นลูกฮักเจ้าของเด้มน
อุ้ยคือเผ็ดแท้ หืม
พอเรามาเนี่ยบ้านเข้าประตูเลย คล้ายๆสะกิดเรา ปั๊บ เราเนาะ แม่จะซื้อหวยที่ไหนพะนะ ก็บ่รู้จักผู้ใดลืมคิดพ้อว่าอีก็ขายโทรไปหาไอ้ต้อมเราได้เราเลยตั้งศาลพระภูมิให้ผีตัวนั้น
อืม
ปั๊บเลยน่ะ ได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว พาแม่ไปซื้อศาลพระภูมิมาตั้งให้เพิ่นไหมบ่ให้เพิ่นอยู่ใต้บักห่มบักม่วง วันนี้เราก็เบิ่ง แม่ต้องไว้ทั้งตรงแจ้ง มาวันที่หนึ่งก็สิบ่เฮ็ดศาลพระภูมิสิได้เชิญเพิ่นไปหม้องเก่าหรืออันนี้เอามาเฮียงไว้ซื่อเด้ดอกไม้ก็บ่ได้ขึ้นเด้เนี่ย
เพิ่นบ่ให้
เพราะว่าถมดิน
เพิ่นบ่ให้เงามาบังศาล
นั่นล่ะ มันไม่ถูกต้องแม่ต้องเอาออกจาก มะม่วงคุ้มเพิ่นที่อหย่างเราว่าไปนะ เลยได้ไปตั้งหัวทั้งต้นแจ้งผลหันหน้ามาทางเราอหย่างเราว่าไป
เงาก็บังบ่ได้
บัดนี้ พอถมดินแล้ว คันบ่โจมเพิ่นมาวางไว้พี่ มันก็ถมบ่ได้ดินน่ะถมไปถมมาบ่หัว หัวใหญ่ต่ำเลย บัดนี้ ต้องทำให้ดีนะแม่ทำเหมือนที่บ้าน แม่ที่บ้านไผ่น่ะปูบ้าน ปูกระเบื้องให้พร้อมเด้น่ะ อันนั้นก็ย้ายไปจากเทียนี่น่ะเอามาไว้ทั้งประตูทั้งหน้าบ้านเลยบัดนี้ เบิ่งว่ามาวันที่หนึ่งสิวางไดมาทั้งแม่เด้อแม่หมูก็สิมานำ
ผ้าเดี๋ยว
ผ้าหรือหยังหรือกระดาษทิชชู่เนี่ยนั่นนั่นนั่นนะ
อืมก็ได้ มันเส้นมันแข็งนะยาย
กูก็ปิดใจแล้ว กูคิดพ่อก็ไปค้นเอาแล้วบัดเนี่ย ข้าเจ้าของก็สิบ่ได้อยู่เนาะขย่านมันเสีย ก็เลยถิ่มเส้นใส่ เฮ็ดหลา เธอไปจากโมงมันเนี่ยยายสิได้นั่นถือ ไปนอนไหม
ฟ้าเว้าอย่าฟ้าเว้ากันอย่าฟ้าเว้ากัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเว้ากัน ล้างรถเอารถไปล้างอยู่
สิไปวัดกะล่างร้อนๆเตี่ย เกี้ยงๆเตี่ย มันค่อยสิเกี้ยงสิมื่น กลับมาตะบ้านแพงมันสิไปล้างมอไซค์นี่
ไปเอา ไปเอาสามตัวตรง
ห้าสิบบาท ดิโอ้ยไม่อยากได้น้ำแข็งนี่
เคยได้ตรงๆบ่ได้ตีนะเคยได้ตรงๆอยู่นำเบิดเพิ่น ไม่อยากไป
แม่นแล้วเคยได้เนาะเคยได้ก็ไปหมองหันเนาะ เอาได้หมองใด ฮอดบ้านบอยสิริชัยไป
เผ็ดแล้วซ้ำนี้เด้อพี่น้องคันบ่
ฮอดฮอดฮอดบ้านบอยสิริชัยไป
คันบ่กินน้ำซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ฮอดบ้านบอยสิริชัยไป
เอาจังว่าสิลาเพิ่นอยู่เนาะเจ้านี่ก็ได้
ติอ่ะ